โย่สวัสดีครับ ก่อนที่จะดูกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ถ้าต้องการสนับสนุนช่อง 5 บาท 10 บาทก็เชิญได้เลยนะครับ ผมทิ้งเลขบัญชีไว้ให้แล้ว จนถึงวันนี้มีแค่2ท่านครับ ท่านแรก 20 บาท ท่านที่2 5 บาท <laughs> ขอบคุณมากครับ อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจ ใครโอนเงินไม่ได้ เมมมาให้กำลังใจกันบ้างครับ อันนี้หูพ่อพัตเตอร์นี่เป็นแบบแฉะ แล้วก็ด้านในก็เป็นขี้หูแผ่น ก็ร่องรอยของ cotton bud นี่ยังมีอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมแพ้อากาศอย่างแรง เพราะว่า วันนี้เข้าเข้าออกออกร้านตัดผมข้างนอกร้อนและข้างในเย็นจัด แต่ที่ต้องเข้าออกหลายรอบนี่เรื่องเดียวอะครับ น้ำมันไม่ไหล พอน้ำไม่ไหลผมสระผมก็เลยต้องไปหิ้วน้ำข้างนอก ยกไปยกมามันก็ร้อนเข้ามาข้างในก็เย็นอะ ผลปรากฏว่าตอนนี้ก็เลยแพ้อากาศ เดี๋ยวกินน้ำไปสัก 700 ซีซีแล้วก็ นอนหลับพักสัก 15 นาทีก็จะหายนะครับ อาการพวกนี้ที่ผมเคยเป็นเนี่ย แต่ตอนนี้ขี้หูจะเอาออกยังไงเท่านั้นน่ะ ตัวนี้น่าจะยากกว่า อ้าวไปไหนแล้ววะ ใช่ครับ โอ้ใช่ ผมแซะแล้วก็งัดออกมาแรงครับ ทั้งด้านบนและด้านล่าง โชคดีที่ว่าเป็นหูที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ มองเห็นได้เลยนะครับ โอเค ถึงจะใหญ่แต่ก็เหนียวเหมือนกันนะ ตรงนี้เป็นเนินที่เหนียวมาก เหนียวแน่นมากเลยครับ โอเค เราค่อยๆ มีปัญหาแล้วครับ ถึงมุมที่มันต้องใช้ตัวเล็กแซะครับ คือบางมุมก็ใช้ตัวใหญ่ได้ บางมุมก็ต้องใช้ตัวเล็กนะครับ เพราะว่า มันเป็นส่วนโค้งของผิวหนัง ถ้าตัวใหญ่ไปแคะเนี่ย โดยตรง อาจจะ บาดและทำให้บาดเจ็บได้ ผมจะใช้ครีมดึงแล้ว เย่นี่ไงครับออกมาแล้วใหญ่ดีไหมครับ ใหญ่มาก เดี๋ยวกัน เห็นไหมใหญ่มากเลยอ่ะนี่ไง
อืม
ก็ยังไม่หมด ยังมีอีก ไม่กี่อันนะครับอันสองอัน เราจะค่อยๆแซะ แล้วก็เอาเขาออกมา ก็ไอตอนแซะแล้วงัดนี่ไม่ยากนะครับ ที่มันจะยุ่งยากก็คือว่าเราจะ ทำยังไงให้เขามีมุมที่เรา ไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ น่าจะเป็นแผลด้านในด้วย เมื่อกี้มีเลือดแห้งนิดนึงโอเค ข้างในดูเหมือนจะเป็นแผลถลอกอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องดึงออกมาแล้วเป็นเลือดแน่เลย ไม่น่าเชื่อ เนี่ยครับเห็นไหมครับ แผล อ่ะตัวเองดูดิ
อืม
เห็นเลือดไหม
เห็นครับ
นั่นแหละ หนังบางๆแล้วตัวเองไม่เจ็บเลยเลยเหรอ
ไม่เจ๋งครับผมใช้ไอ้ มันเป็นแท่งๆครับพี่
แท่งๆ
อืมคัตเตอร์บัตเล็กๆอ่ะ
อ๋อแล้วตัวเองก็ไปสีมันอย่างหนัก
อืมฮึ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่า คืออีตรงเนินตรงเนี้ยยังไงตัวเองกับสีก็โดนแต่เวลาตัวเองคันจริงๆตัวเองคันจากบริเวณตรงนี้ถูกปะ
อืมฮึ
ที่เลยเนินเข้าไปเพราะว่าคอตตอนบัดมันไปยังไงก็ไม่ถึงตรงนั้น
อืม
แต่ตัวเองอยากควักตรงนั้นตัวเองก็เลยพยายามสี
อืมฮึ
แล้วพอสีไปเรื่อยๆอีตรงเนี้ยมันก็เหนียวแล้วก็หนาแล้วก็แน่นแน่นแน่นแล้วมันก็ก่อ
อืม
มันสีทุกวันน่ะบางวันมันก็ถลอกแต่ถ้าเกิด
ครับ
มันมีขี้หูขี้หูมันก็จะอัดแน่นตรงนั้น
อืม
แล้วเมื่อกี้เขาไปแซะอีตรงนั้นอ่ะที่เขาบอกว่าเขาต้องใช้อีกตัวแล้วพอดึงออกมาตัวเองก็จะรู้สึกเลยว่ามันคว้างออกมาใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เบาแล้วก็โล่ง แต่ที่เขาไม่คิดก็คือเลือดที่ตามมาเนี่ยแหละ ก็เดี๋ยวเราเอาจะล้างเลือดให้ก่อนนะครับ โหล้างเลือดเลยอะ เลือดไม่ได้เยอะนะครับเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็แห้งแล้วเพราะว่า ลูกค้าไม่ได้เป็น เป็นแบบที่คนเฒ่าเขาเป็นคือกินยาละลายริ่มเลือดหรือกินอะไรพวกนั้น เพราะเวลาเราจะแคะหูให้คนเฒ่าหรืออะไรเราก็ถามเรื่องพวกนั้นก่อน แล้วต้องระวัง แต่ปกติก็ตรวจดูเคสแล้วก็จะระวัง แต่ครั้งนี้ไม่คิดว่าดูโล่งๆไม่คิดว่ามันจะมีไอ้ขี้หูเคสนี้ นี่ครับเลือดจางออกมาแล้วแล้วก็ตรงนี้เป็นสะเก็ดเลือดยังอยู่นะเห็นไหมเป็นก้อนๆเนี่ยดำๆนี่ไง ปลายมัน เอ้าเดี๋ยวก่อนนะ เราพยายามจะ พันสำลีแล้วเอาไปด้านใน ตอนนี้ก็ต้องสำรวจกันใหม่ ไปไหนแล้ววะ โอเค ตอนนี้ผมไปดูดแล้วก็เอา ใช่ เดี๋ยวก่อนข้างนอกนี่ก็มีไขมันเนี่ยเอาไขมันข้างนอกออกก่อน โอเค เลือดข้างในก็จางหมดแล้ว ไม่น่าจะมีไอ้ แล้วก็เดี๋ยวก็ ซับแป๊บเดียวก็แห้งนะครับ โอเค ไหนดูซิ มีอีกไหม ไม่น่ามีปัญหาครับ ตอนนี้มีขี้หูน้อยๆอยู่นิดนึง ใช่ไหมเดี๋ยวเอาออกก่อน ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรครับเล็กๆโอเค เรียบร้อย ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆวันนี้ไม่มีลูกค้า มารอ นี่ก็วันศุกร์ ใช่ โอเค ตอนนี้แก้วหูก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับ ข้างในก็แห้ง แผลก็ไม่ได้มีเลือดไหลแล้วครับ แห้งหมดแล้วจบ ไปข้างนู้นกัน กลับมากันอีกครั้งหนึ่งที่ข้างขวา ข้างขวานี่ผมสำรวจละเอียดกว่าเดิมนะครับ ตรงนี้มีรอยแห้งแล้วก็มีรอยเลือดแห้งเท่ากับตามดแดงอีกอันหนึ่ง ซึ่งต้องระวังแล้วก็ค่อยๆแซะเอา น่า ออกก็ไม่ยากครับ แต่ว่าออกยังไงไม่ให้เลือดมันไหลแบบเมื่อกี้ แต่ไม่น่ามีปัญหา เดี๋ยวเราค่อยๆทำไป ข้างเมื่อกี้มี2ชิ้นเลยนะครับ ชิ้นแรกอะชิ้นใหญ่ ชิ้นที่2เป็นชิ้นที่มีเศษเลือดติดออกมาต่อเนื่องจากชิ้นใหญ่ ข้างนี้ง่ายกว่าข้างนู้นอีกครับ โอเค โย่ อันนี้ออกมาแล้ว โล่งไป1ชิ้น โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ย เดี๋ยว เอาขี้หูไปดูติดอะไร โอเค เดี๋ยว ผมกำลังจะ ไปแซะไอ้ตรงด้านบนนี่นะครับ ด้านบนก็มีขี้หูอีก ช้าๆ โอ้โห ใช่ไหม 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 เย่ มีแล้ว มีแล้ว ตัวนี้เดี๋ยวผมจะค่อยๆดึงนะครับ จับแล้วปล่อยแล้วก็ค่อยดึง แล้วเขาจะออกมาทีเดียวหมดเลยครับ เพราะว่าถ้าดึงทีเดียวเนี่ย มันจะขาดตอนนะครับ จับปล่อยแล้วก็วนรอบหูเลยครับ ใช่ นี่ไง โอ้ เยอะมาก เยอะมาก ก็ถ้ารวมกับไอ้3อันเก่าเนี่ย วู้เยอะอย่าบอกใครเชียวดูสิ เห็นไหม เห็นไหม เยอะเยอะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันยังเหลือข้างในอีกไหม ตอนนี้ผมจะไปเขี่ยตรงที่เป็น ที่ผมเรียกว่าตามดแดงแล้วนะ ที่เป็นเลือดแห้งอะ ดูว่า ค่อยๆแซะมันออกไหม แต่มันเห็นมันแห้งแล้ว ออกไหม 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 เนี่ยครับ ตามดแดง แน่นนิดนึง คุณลูกค้ารู้สึกเลยใช่ไหม โอ้โหเสียงดัง ปลายไม้ผมเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันแข็งแบบ ฟอสซิลเลยนะครับแต่ว่า ถึงมันจะเล็กแต่มันก็แข็งเป็นฟอสซิลเลย เดี๋ยวเราค่อยๆสะกิดเขาขึ้นมา หลุดออกมาแล้ว เลือดไม่ไหลครับใช้ได้ ตัวตามดแดงไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ด้านข้างของตามดแดงโอ้ตรงนี้ก็เป็น เอ้าทำไมมีสองด้านสามด้านเนี่ย ไอ้ยะเจ็บไหม
ไม่ครับ
โอเค แต่โล่งแล้วใช่ไหม
อืม
ตอนนี้จะดึงแล้วนะ อ้ายยา นี่ไงครับเกล็ดเลือดแห้งอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ใช่ตามดแดง อันนี้ไง ที่มันอัดเข้าไปอ่ะ
อืม
แล้วก็เป็นรอยเลือดแห้งที่ว่าเนี่ย เพราะว่ามันสีเบาๆแล้วมันแต่ว่ามันสีทุกวันทุกวันไงแล้วก็ มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเหมือนรอยถลอกแล้วเลือดมันค่อยๆซึมออกมา แล้วพอเราสีทุกวันอีตรงที่เราคันจริงๆคือบริเวณนี้
อืมอืม
แต่ว่ามันเข้าไปไม่ได้ไง เพราะว่าคอตตอนบัดมันเข้าไปยังไงก็ไม่ได้หรอก มีทางเดียวก็ต้องใช้อีพวกเนี้ย แซะมันออกมาโอเค โอเคจบ สบายละ ก็ไม่มีปัญหาแล้วครับเดี๋ยวเราจะล้างกัน ข้างนี้ไม่มีเลือดไหลครับ แต่ก็ยังมีรอยถลอกจากที่เราดึงออกมานะครับ เราจะไม่ไปหมุนเล่นปั่นเล่นอะไรนะครับเพราะหูโคตรบาง เฮ้ยโอ้ดีนะใส่หน้ากากอยู่ ก็จามใส่หน้าตัวเองอยู่เดี๋ยวนี้ก่อนนะแว่นเป็นฝ้าเลยอ่ะ โอ้ยอีแดดก็มาลงขาพอดีเลยอ่ะ พระอาทิตย์เขาเปลี่ยนมุมอะครับ พอช่วงหน้าหนาวนี่ทีไรนะจนกว่าไปถึงเมษาพระอาทิตย์มันก็จะเปลี่ยนมุมอีกทีแล้วแดดมันจะไม่ส่องตอนกลางวันนะครับ ตอนนี้ร้านผมแดดมันจะส่องกลางวันผม ต้องเอาผ้าม่านมาแปะไว้ ถ้าไม่งั้นเนี่ยก็คือมันจะมีครึ่งร้อนอีกครึ่งหนึ่งเย็นนะครับ อากาศนะครึ่งร้านเนี่ยร้อนเลยอีกครึ่งร้านนี่เย็นเลยเพราะว่าแอร์มันลงตรงครึ่งเย็นส่วนไอ้ครึ่งร้อนเนี่ยก็คือแดดมันลงตรงพื้นแล้วมันสะท้อนขึ้นมาแล้วผมเคยวัดอุณหภูมิเล่น <laughs> มันก็ตลกอะว่ามันเอ้ยมันเป็นจริงๆด้วยอะ มีอย่างนี้ด้วยอะ ให้นึกถึงไอ้หัวสนามบินที่เชียงรายเราจัดงานช่วงพ่อขุนนะครับ ถ้ายืนบนรันเวย์ตอนกลางคืนนะกับยืนบนพื้นดินตอนคืนนะสิ่งหนึ่งที่เราจะรู้เลยคือหนาวเย็นไม่เท่ากันนะครับ เพราะตัวรันเวย์ที่ทำเป็นยางเนี่ยเขาจะคลายความร้อนเร็ว เขาก็จะเย็นเร็วมากส่วนไอ้ตัวที่ เป็นดินจะคลายความร้อนช้ามันก็เลยจะเย็นช้า ซึ่งไอ้วิธีนี้แหละครับทำให้ อากาศที่ยืนบนรันเวย์กับอากาศที่ยืนบน พื้นดินพื้นหญ้าในงานจัดไอ้งาน พ่อขุนเนี่ยมันก็เลยหนาวไม่เท่ากันครับ แล้วผมเคยจำไอ้เรื่องพวกนี้แม่นก็เพราะว่าพอผมไปเดินปุ๊บ แล้วผมเนี่ยไม่ว่าจะแข็งแรงยังไงผมก็จะแพ้อากาศประมาณเนี้ย ถ้าเจออากาศแบบนี้ทีไรผมก็ไปก่อนทุกทีครับ จะจามาเฉยเลย แต่ไม่เป็นไข้นะครับ แต่เป็นไข้ก็ตอนที่ปวดเนื้อปวดตัวหรืออะไรนั่นนะไอ้อย่างนั้นนะเป็นไข้ แต่คนที่เขาบอกว่าเป็นโควิดกันแล้วเป็นไข้เนี่ยเขาบอกโอ้ยเป็นนู่นเป็นนี่แล้วมันทรมานมากเราก็นึกไม่ออกมันเป็นไง มันจะเหมือนไข้หวัดใหญ่ป่ะไม่รู้ไข้หวัดใหญ่ก็ปวดหัวปวดตัวเฉย แต่ก็ดีแล้วครับเพราะไม่อยากรู้เหมือนกันว่ามันเป็นไงเพราะไม่อยากเป็น <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวโอ้เดี๋ยว มันมีขี้หูอยู่อีกเศษขี้หู โอ้โห เกือบไม่เห็นอ่ะ ใช่ไหม นี่ดูเดี๋ยวโอ้โหหนาปึ๊กเลยอะ โล่งเลยไหมชิ้นนี้
อืม
โล่งแล้วโล่งอีกอะครับ มันก็น่าโล่งหรอกหนามากเลยอะเกือบมองไม่เห็นน่ะ ตอนนี้ในแก้วหูก็ไม่มีอะไรแล้วข้างนอกก็ไม่มีทุกอย่างสะอาดแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูขี้หูรวมๆแล้วเราก็ จะไปกันต่อ เลยจบสิ ไป บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับเยอะดีไหมว้าวอยู่เยอะจริงๆนะเนี่ย